ต่อไปก็เชิญคุณเกียรติคุณต้นยางครับ
เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ กับผมเกียรติคุณต้นยางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนนทบุรีอำเภอบางบัวทองอำเภอไทรน้อยพรรคประชาชน ต่อร่างพระราชบัญญัติ ค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญา เรื่องนี้กฎหมายฉบับนี้ มันไม่จำเป็นต้องเกิดขึ้นเลยก็ได้นะครับ ถ้าบ้านเมืองเราสามารถคุมกำเนิดแพะได้ เพราะว่าเราไม่สามารถคุมกำเนิดแพะในกระบวนการยุติธรรมในคดีอาญาได้ เราก็เลยจะต้องจำเป็นอย่างยิ่งแทนที่จะไปแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นไปแก้ที่ต้นตอ เราก็ต้องมาแก้กันที่ปลายเหตุ แต่ก็ยังดีครับที่ยังมีกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นในประเทศไทย เราไม่สามารถที่จะปล่อยให้แพะ ต้องเผชิญชะตากรรมเพียงลำพัง ผมยินดีนะครับ และเห็นด้วยในหลักการของ ร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้ ถ้าจะเท้าความกลับไปเมื่อปี 2544 ร่างพระราชบัญญัตินี้เกิดขึ้นมา แต่เนื่องด้วยว่าชื่อมันยาวไม่มีใครจำมันได้ แต่มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่ผมเคยจำท่านได้อดีตอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพท่านหนึ่ง ท่านเรียกกฎหมายฉบับนี้ว่าพรบสีส้ม ถ้าท่านจำได้กลับไปดูนะครับ พระราชบัญญัติฉบับนี้พิมพ์หน้าปกสีส้ม สีส้มเป็นสีแห่งความเสมอภาค เท่าเทียม ร่างบัญญัติฉบับนี้ จะเสมอภาค จะเท่าเทียมจริงๆมันมีอยู่นิดเดียวที่ผมต้องฝากกรรมาธิการไปช่วยดูให้อีกนิดหนึ่งได้ไหม ทุกอย่างไม่ติดใจ ทุกอย่างยินยอม ยินดีเต็มที่ แต่มีอยู่สิ่งหนึ่ง ที่ยังเห็นว่า เขียนมา กฎหมายที่เป็นคุณเนี่ยมันต้องเขียนกว้างๆใช่ไหมครับ แต่กฎหมายที่เป็นโทษเนี่ย ต้องเขียนให้มันเฉพาะเจาะจงใช่ไหมครับ ร่างฉบัญญัติฉบับนี้ถือว่าเป็นกฎหมายที่เป็นคุณนะครับ แต่ทำไมท่านไปกำหนดตัวของผู้เสียหาย ทายาทของผู้เสียหายทายาทของผู้ต้องหาทายาทของจำเลยที่มีสิทธิ์จะได้รับค่าเสียหาย ที่มีสิทธิ์จะได้รับค่าทดแทน กฎหมายประมวลแพ่งพาณิชย์เขาก็มีลำดับทายาทอยู่แล้ว ผู้สืบสันดานบิดามารดาพี่น้องร่วมบิดามารดาพี่น้องร่วมบิดาหรือมารดา ลุงป้าน้าอาปู่ย่าตายายคู่สมรสก็ถือว่าเป็นชั้นเดียวกับผู้สืบสันดาน แต่ทำไมฉบับนี้ต้องไปเขียนเฉพาะเจาะจงด้วยล่ะว่าทายาทจะต้องเป็นคนที่ได้รับผลเสียหาย จาก ผู้เสียหาย จากผู้ต้องหา จากจำเลย วันที่เขามีญาติเป็นผู้เสียหาย วันที่เขามีญาติเป็นผู้ต้องหาวันที่เขามีญาติเป็นจำเลย วันนั้นเขาเสียหายแล้วใช่ไหมครับ วินาทีความเสียหายมันเกิดขึ้นแล้ว มันเกิดขึ้นทั้งทรัพย์สินที่ต้องสูญเสียเสียหาย มันเกิดขึ้นทั้งทรัพยากร ที่เขาจะต้องสูญเสียในการต่อสู้คดี อาชีพการงาน บ้านช่อง สาแหรกขาด และสิ่งที่กลับคืนมาไม่ได้ก็คืออะไร เวลาที่สูญเสียไปกับการที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ต้องหาจำเลยหรือแม้กระทั่งเป็นผู้เสียหาย เวลาเหล่านั้นมันสูญหายไปใครเรียกคืนเขามาได้บ้างไหม วิธีที่จะพิสูจน์การเป็นทายาทมันก็ลำบากพอแล้วนะครับ จะไปบอกคณะกรรมการว่าฉันเป็นลูก ฉันเป็นคู่สมรส ฉันเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้อง มันยากพอแล้วใช่ไหมครับ ทำไมจะต้องมาเพิ่มเงื่อนไขอีกล่ะ เป็นญาติอย่างเดียวไม่พอใช่ไหม จะต้องเสียหายด้วยใช่ไหม ความเสียหายมันต้องพิสูจน์เหรอครับ บ้านเมืองเรามันต้องพิสูจน์ความเสียหายเหรอครับ มันเกิดขึ้นแล้ว ผมเข้าใจคณะกรรมการผมเข้าใจเจ้าหน้าที่ที่ทำงาน เพราะครั้งหนึ่งชีวิตผมก็เคยอยู่ เป็นที่ปรึกษาประจำคลินิกยุติธรรม อยู่ตั้งแต่อาคารซอฟต์แวร์พาร์คยันถึงศูนย์ราชการอาคารเอ ผมนี่แหละคือกบฏสภาทนายความ ที่ไม่ยอมเป็นทนายอาสาของสภาทนายความ มาเป็นที่ปรึกษาให้กับกระทรวงยุติธรรม ผมเห็นใจเจ้าหน้าที่ครับ พี่น้องประชาชนเขาไม่รู้จะไปไหนกันน่ะ เขาต้องมาพึ่งกระทรวงยุติธรรม เขาต้องมาพึ่งกรมคุ้มครองสิทธิ์ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้นะครับผมก็จะฝากท่านกรรมาธิการนะครับในชั้นกรรมาธิการนะครับ ช่วยไปดูนิดนึงนะครับ คำว่าทายาทมันน่าจะจบที่ประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ได้แล้ว ไม่ต้องไปเฉพาะเจาะจงด้วยทายาทแล้วต้อง สองขยัก ทำไมอ่ะใบอนุญาตบ้านเรามันต้องมีสองใบเหรอครับ ขอใบอนุญาตใบเดียวได้ไหม อย่าให้เหมือนกับพวกกับผมเลย ที่จะต้องมีใบอนุญาต2ใบ ได้ใบที่1แล้วไม่พอต้องรอใบที่2เหรอครับ การเป็นทายาทตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์ ก็น่าจะเพียงพอแล้วใช่ไหมครับ ถ้ามันพอแล้ว ผมคิดว่า มันไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องระบุไปด้วย ว่าเป็นทายาทแล้วจะต้องเป็นผู้ได้รับความเสียหาย เป็นไปได้ขอเลยนะครับแล้วสิ่งหนึ่งที่เห็นว่ากฎหมายเนี้ย อีกนิดเดียว ก็จะ 100% แล้ว คือไปให้อำนาจด้วยความเคารพนะครับท่านรัฐมนตรีนั่งอยู่ตรงนี้ เมื่อวันจันทร์ก็เจอท่านแล้ว บางอย่างเขียนให้มันชัดเจนไปเลยนะครับนะฮะว่าการยื่นต้องยื่นที่ไหนยื่นยังไง การรับที่ไหนรับยังไง เขียนให้ชัดในกฎหมายนี้ไปเลย ผมไม่ได้ไปตัดรอนอำนาจท่านรัฐมนตรีเลย นะครับ ตาม มาตรา 6/1 วรรค 2ให้เกียรติท่านรัฐมนตรีนะครับกฎหมายให้เกียรติท่านแต่ผมคิดว่า มันน่าจะเขียนได้ชัดเจนว่าการแจ้งสิทธิ์ถึงสิทธิตามวรรคหนึ่งให้เป็นไปตามกฎกระทรวงที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมกำหนด ไม่ต้องครับเขียนไปในนี้เลย ว่าแจ้งสิทธิ์ที่ไหน พนักงานสอบสวนรู้แล้วแจ้งเลยได้ไหม อัยการรู้แล้วแจ้งเลยได้ไหม ทำไมอ่ะ จะต้องให้เขา ดิ้นรนขวนขวายอะไรอีก อย่าซ้ำเติมไปเลยนะครับ ช่วยแล้วช่วยให้สุด ช่วยแล้วช่วยให้ถึง ช่วยถึงฝั่งแล้วดึงเขาขึ้นด้วยนะครับ พายเรือมาถึงฝั่งแล้วอีกนิดเดียว นะครับอย่าให้เขาไปจมอยู่ตรงตลิ่งเลย ด้วยความขอบพระคุณครับขอบคุณครับท่านประธาน